เอาเลยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับเกม มิมิกามิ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 ไม่ใช่ นะครับ เรามาอยู่กับเกม MIMIKAKI นะครับ Dead or Die ตายหรืออยู่ นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ว่าบอกได้เลยว่าช่วงนี้ผมไม่มีอะไรจะเล่นอ่ะ ก็เลยมาเล่นเกมพวกนี้แทนเนื่องจากคอมอ่ะไปเปลี่ยน Windows ใหม่เว้ย เปลี่ยนเป็น Windows 7 แล้วการ์ดหน้าจออะครับ มันรองรับเฉพาะ Windows 8 หรือ 8.1 ทำให้การ์ดหน้าจอมันลดลงจาก 64 บิตอะครับ จากเฮ้ยไม่ใช่จาก 86 บิต เหลือแค่ 8 บิตครับทำให้เล่นเกมอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ เล่นอะไรก็กระตุกกระตุกไปหมดนะครับ เราก็เริ่ม start เกม let's go เอ้ย ครับเล่นยังไงเนี่ยครับ มันจะ หน้าเขาฟินมาก หน้าฟินมาก อือหือ โอ้ฟังเสียงดิครับ โอ้โห ชัดเลยว่ามึงโดนอะไรมานะ ลึก โอ้ย นี่มี level up ด้วย เลเวลสูงสุด สูงสุดเท่าไหร่ครับ โอ้โห เสียงมันฟินมากครับ <laughs> Your name ครับ Your name เราชื่ออะไรล่ะครับ แล้วก็ ไปนน OTP นะเซนครับ replay ไหมโอเค replay ครับ เรายอมแพ้ไม่ได้หรอก ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้อง มันคือเกมแคะหูครั้งยิ่งใหญ่นะครับ มัน ฟังเสียงเขาฟินมากเลยอ่ะ เสียงแบบฟินเดเล่ อุ้ย มันท้องเสียหรือไงวะ เสียงเจ็บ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 เลย โอ้ย มันโดนอะไรมา ทำไมมันร้องอย่างนี้ แบบเสียงฟินมากแบบ แบบเสียงมึงแบบ โอ้ จะเล่นต่อเหรอครับ รีเพย์ครับยอมแพ้ไม่ได้ one two three แทงแม่ง ทะลุ เอาแค่ดีๆดิครับ โอเค ยัดเข้าไปครับ ว้า เสียงแบบโหด ว้า แบบ เราจะทำลายสกอร์สูงสุดแล้วกันนะ โอเค เราก็ เนี่ยครับ ถ้าจะเอาจริงเอาจังเลยนะโอเค ไม่ มันใช่จริงจังไหมเนี่ยพอคุณจะจริงจังก็แบบ โอเค 1,600ครับสกอร์ 1,600จัดไปครับ มืออาชีพเว้ย กูแคะหูแบบมืออาชีพแคะหูแบบดิจิตอล แคะหูแบบดิจิตอลนะดูสกอร์สักก่อน ไปละ 3,000แต่สกอร์มันขึ้นเร็วมากอ่ะ อีก15 วิครับจะได้ 4,000 แล้ว เอา 5,000 ไปเลย ถึงเนาะไม่เอาถ้างั้นเอา เจ้า4,000 4,000ตู้ ไม่ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่านะครับเกมนี้คงไม่มีอะไรอีกอะโอเคถ้างั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ See you again next year ครับ
คำว่ารักของฉันที่เธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใคร ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป เพราะเธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียวและจะยังเหมือนคงตะวันสุดท้าย